อานิสงส์ทำบุญกฐิน เพียงเข็มกับด้ายของนายติณบาล เมื่อพุทธันดรที่แล้ว ในสมัยของพระกัสสปะพุทธเจ้า ที่เมืองพาราณสี มีชายยากจนคนหนึ่ง เป็นคนอัตคัดขัดสนมาก เพราะภพชาติในอดีต ไม่ได้ทำบุญกุศลใดๆไว้ ไม่มีแม้ชื่อของตนเอง ต่อมาเขาได้งานรับจ้างเป็นคนดูแลหญ้าที่บ้านของสิริธรรมเศรษฐี เพื่อแลกกับอาหารวันละมื้อ เศรษฐีได้ตั้งชื่อให้ว่า นายติณบาล แปลว่าคนรักษาหญ้า มีหน้าที่เกี่ยวหญ้ามาเลี้ยงม้า นายติณบาลทำงานให้เศรษฐีด้วยความขยันขันแข็ง วันหนึ่ง บุญเก่ามาตักเตือน ทำให้คิดได้ว่า ตัวเรายากจนเช่นนี้ก็เพราะไม่เคยทำบุญไว้ในชาติปางก่อน ชาตินี้จึงต้องมาเป็นคนรับใช้ แม้สมบัติติดตัวสักนิดก็ไม่มี ทั้งยังไร้ญาติขาดมิตร ที่จะคอยช่วยเหลือ คิดดังนี้แล้ว เขาปรารถนาอย่างยิ่งที่จะทำทาน จึงแบ่งอาหารที่ได้รับเป็นค่าจ้างออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งไปถวายพระภิกษุด้วยความเลื่อมใสศรัทธา อีกส่วนหนึ่งแบ่งไว้รับประทานเอง เศรษฐีเห็นการกระทำของเขา เกิดความเมตตาสงสาร จึงเพิ่มอาหารให้เป็นสองเท่า นายติณบาลดีใจมาก จัดแจงแบ่งอาหารออกเป็นสามส่วน ถวายพระหนึ่งส่วน แบ่งให้คนจนหนึ่งส่วน และส่วนที่เหลือเก็บไว้รับประทานเอง เขาทำเช่นนี้มาโดยตลอด วันหนึ่งเป็นวันออกพรรษา ชาวเมืองต่างเตรียมตัว เตรียมใจเพื่อจะได้ทำบุญทอดกฐินเป็นการใหญ่ รวมทั้งท่านเศรษฐีก็ได้เตรียมผ้าไตรจีวรและอัฐบริขาร เพื่อทำบุญทอดกฐิน วันนั้นท่านเศรษฐีได้ชักชวนข้าทาสบริวารทั้งหมดให้มาร่วมบุญทอดกฐินครั้งนี้ด้วย เพราะท่านจะเป็นประธานใหญ่ ทันทีที่นายติณบาลรู้ว่าเศรษฐีจะเป็นประธานทอดกฐิน เขาบังเกิดความยินดี เข้าไปถามว่า ท่านเศรษฐีกฐินทานนี้มีอานิสงส์อย่างไรบ้าง เศรษฐีตอบตามที่เข้าใจว่า กฐินทาน มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ พระพุทธองค์ตรัสสรรเสริญว่าเป็นทานอันประเสริฐ เป็นการทำบุญกับภิกษุสงฆ์ผู้ชำระกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ตลอด3 เดือน บุญนี้เป็นกาลทานหาโอกาสทำได้ยากมาก ติณบาลได้ฟังดังนั้นเขาอยากได้บุญใหญ่ในครั้งนี้ด้วย เมื่อกลับที่พักของตน เกิดความกังวลว่า ตัวเรานี้ยากจนเหลือเกิน ไม่มีสมบัติอะไรเลย แม้เราจะทำบุญร่วมกับเศรษฐีได้อย่างไรกัน เขาครุ่นคิดอยู่นาน พยายามหาสิ่งของที่มีค่า เพื่อนำไปร่วมบุญทอดกฐินกับท่านเศรษฐี ก็มองไม่เห็นสิ่งใด ในที่สุด เขาตัดสินใจเปลื้องผ้านุ่งของตนที่มีอยู่เพียงชุดเดียว ออกไปเร่ขายในตลาด ส่วนตนเองก็เอาใบไม้มาเย็บทำเป็นเครื่องนุ่งห่มแทน เพื่อไม่ให้อุจาดตาแก่มหาชนที่ได้พบเห็น พ่อค้าแม่ค้าและคนเดินตลาดที่พบเห็นสภาพของนายติณบาล ที่นุ่งใบไม้เดินมา พากันหัวเราะจนลั่นตลาด ไม่ว่าเขาจะเดินไปทางไหน ผู้คนก็หัวเราะเยาะ พูดจาเย้ยหยัน หาว่าเขาเสียสติไป แล้ว ที่ทำแบบนี้ ถึงแม้ใครต่อใครจะหัวเราะ ทั้งส่งสายตาดูหมิ่นดูแคลน แต่นายติณบาล ก็ไม่หวั่นไหว หัวใจยังเปี่ยมไปด้วยความปีติยินดีที่จะ ได้ทำบุญใหญ่ จึงประกาศว่า ท่านทั้งหลายโปรดหยุดหัวเราะเยาะข้า ถึงข้าจะยากจน แต่ก็ไม่ เข็นใจ จะขอนุ่งใบไม้ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาติหน้าข้าจะนุ่งแต่ผ้าทิพย์ เมื่อประกาศท่ามกลางมหาชนแล้ว เขาเดินเล่ขายผ้านุ่งต่อไป ด้วยดวงใจที่เบิกบาน ในใจคิดเพียงว่าจะได้บุญใหญ่และในที่สุด เขาขายผ้าได้ในราคา5 มาศก หลังจากได้เงินมาแล้วก็รีบนำเงินไปร่วมบุญทอดกฐินกับท่านสิริธรรมเศรษฐี และตั้งจิต อธิษฐานว่า ต่อแต่นี้ไป ความลำบากยากจนขออย่าได้บังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าอีกเลย สิ่ง ที่ดีที่สุดของมนุษย์อยู่ที่ไหน ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้สิ่งนั้นด้วยเถิด เมื่อเศรษฐีได้เงินมา5 มาศกแล้ว ได้อนุโมทนาในกุศลเจตนาอันแรงกล้าของลูกจ้าง และนำไปซื้อเข็มกับด้ายสำหรับเย็บผ้าไตรจีวร ครั้นถึงวันทอดกฐิน นายตินบาลก็ติดสอยห้อยตามท่านเศรษฐีไปร่วมงานทอดกฐินด้วย เหตุการณ์นี้ทำให้ ชาวเมืองตื่นตะลึงไปทั่ว ต่างพากันพูดถึงเรื่องของนายตินบาลที่ยอมนุ่งใบไม้ ขายผ้านุ่งเพื่อทำบุญ แม้ชาวสวรรค์ทั้ง6 ชั้น ก็ยังกล่าวขานชื่นชมอนุโมทนาสาธุการ ถึงการกระทำอันน่ายกย่องของนายตินบาล กิตติศัพท์ การขายผ้านุ่ง ทำบุญเลื่องลือไปถึงพระราชา ถึงกับมีราชโองการรับสั่งให้นายตินบาลมาเข้าเฝ้า แต่เขาอายที่ตนเองแต่งกายไม่สุภาพ มีแต่ใบไม้เท่านั้นเป็นเครื่องนุ่งห่ม พระราชาจึงสั่งให้ราชบุรุษนำผ้าเนื้อดีราคา 100,000 กหาปณะ ไปมอบให้ เมื่อนายตินบาลเดินทางไปเข้าเฝ้าแล้ว พระราชาทรงสั่ง ว่า ขอให้พระองค์ มีส่วนแห่งบุญในการทอดกฐินสามัคคีของนายตินบาลด้วย ซึ่งนายตินบาลก็เต็มใจให้พระราชามีส่วนแห่งบุญของตน เมื่อพระราชาทรงอนุโมทนาแล้ว ทรงพระราชทานทรัพย์สมบัติช้างม้าวัวควาย และทาสบริวารอีกมากมาย อีกทั้งแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเศรษฐีประจำเมือง มีชื่อว่า ตินปาลเศรษฐี ต่อมาเมื่อตินบาลเศรษฐีหมดอายุไข ได้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานแก้วสูงถึง5 โยชน์ มีนางเทพอัปสร 10,000 นางเป็นบริวาร และพรั่งพร้อมด้วยทิพยสมบัตินานับประการ ได้เสวยทิพยสมบัติเป็นเวลายาวนาน ส่วนสิริธรรมเศรษฐี เมื่อละโลกแล้วก็ได้บังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เช่นเดียวกับนายติณบาลเศรษฐี นี่เป็นอานิสงส์ที่เกิดจากการทำบุญทอดกฐินสามัคคี ชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ทุ่มเทกันสุดฤทธิ์สุดเดช คำว่า ทุ่มสุดฤทธิ์สุดเดชหมายถึงมีสติปัญญาเท่าใดก็นำออกมาใช้ให้มากที่สุด ถึงแม้จะมีปัจจัยน้อย แต่ก็มีใจ ใหญ่ทุ่มเทสุดใจ เมื่อรู้ว่าบุญจากการทอดกฐินเป็นบุญใหญ่ที่พิเศษ และจำกัดด้วยกาลเวลา ก็ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไป ได้ทำบุญกับพระสงฆ์ซึ่งท่านอยู่จำพรรษาครบถ้วน ไตรมาส มุ่งฝึกฝนอบรมตนให้เป็นพระแท้ เพื่อเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐให้กับผู้มีบุญทั้งหลาย เราโชคดีที่ได้เกิดเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนา อีกทั้งมนุษย์ทุกคนเป็นผู้มีเชื้อแห่งความดีที่ได้สั่งสมไว้ดีแล้ว จิตใจจึงพร้อมที่จะสั่งสมบุญ เหลือแต่การได้กัลยาณมิตรคอยชักชวนด้วยถ้อยคำอันเป็นสิริมงคลเท่านั้นเอง หากเราใช้สติปัญญาเปิดใจให้เขามีความกระจ่างในเรื่องของบุญกุศล เขาก็พร้อมที่จะมาร่วมเดินในเส้นทางแห่งบุญ การทำบุญทอดกฐินนี้มีอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ไพศาล จะได้ ทั้งทรัพย์สมบัติและบริวารสมบัติติดตัวไปทุกภพทุกชาติ และที่สำคัญจะได้อริยทรัพย์อันประเสริฐคือการได้บรรลุมรรคผลนิพพานด้วย เพราะฉะนั้น ให้ทุกท่านหมั่นทำหน้าที่ผู้นำบุญยอด กัลยาณมิตร แนะนำมหาชนให้มาสู่เส้นทางบุญ ถึงคราวออกพรรษาขอให้พากัน ไปทำบุญทอดกฐินกับพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญตามวัดต่างๆ เพราะสุโขบุญยสะอุจโย การสั่งสมบุญจะทำให้เรามีความสุข ไปทุกภพทุกชาติ ตราบ กระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ขอบคุณที่มาจากเพจวัดป่าวิเวกภูเขาวง เราจะสอนญาติโยมให้นะ ผ้าขาวผืนเดียวก็เป็นเจ้าภาพกฐินได้แล้ว บุญกฐินมันคือเรื่องของผ้าขาวตามพุทธานุญาต ไม่ใช่เรื่องของเงิน ไม่อย่างนั้นก็มีแต่เศรษฐีเท่านั้นนะสิที่จะเป็นเจ้าภาพกฐินได้ กฐินมันเป็นเรื่องของผ้า ส่วนปัจจัยญาติโยมที่ร่วมเป็นกองผ้าป่านั้นก็เป็นน้ำใจของญาติโยม ที่จะช่วยสงเคราะห์วัดวาศาสนสถาน โอวาทธรรมหลวงพ่อโสภาสมโน แสดงไว้ที่วัดป่าบ้านทับไทย อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม 2562 ผู้ใดมีโอกาสก็ขอให้ร่วมบุญกฐินไว้เท่าที่เราสามารถจะทำได้นะครับผม เพื่อเป็นบุญกุศลติดตัวนะครับ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านที่ได้ฟังอานิสงส์ของกฐินนะครับผม สาธุ สาธุ สาธุ